ตัวแทนหมู่บ้านเปิดภาพเบิร์ดเดย์ย้อนหลังแอฟทักษอรที่เบลล่ายังบอกแบบนี้ คนบันเทิงหลายคนเชียร์หนักมากระหว่างนางเอกตัวแม่แอฟทักษอรและพระเอกรุ่นน้องนนกุล จนกระทั่งหนุ่มนนกุลออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ากำลังคุยอยู่กับแม่แอฟตนเป็นฝ่ายจีบก่อน ทุกคนต่างกรี๊ดกันเลยทีเดียว แสดงความคิดเห็นชมความน่ารักของทั้งคู่ ล่าสุดทั้งคู่พร้อมกับเพื่อนพี่น้องในแก๊งได้รวมตัวเบิร์ดเดย์ย้อนหลังสาวแอฟ โดยทางด้านดีเจเป้วิศวะ โพสต์ภาพอบอุ่นแฝงความสวีทลงอินสตาแกรมส่วนตัว ที่รวมตัวฉลองวันเกิดแม่แอฟย้อนหลัง มีหนุ่มนนกุลเคียงข้างอยู่ด้วย พร้อมแคปชั่นระบุว่า ช่วงวันเกิดพวกเราอยู่ต่างประเทศกัน ส่วนตอนนี้กลับมาแล้ว ก็ต้องแฮปปี้เบิร์ดเดย์ย้อนหลังคุณแอฟกันหน่อยครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับยิ้มสดใสหัวเราะร่าเริงทุกๆวันนะครับ ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับคอมเมนต์สนั่น แม้กระทั่งสาวเบลล่าก็ได้มาคอมเมนต์ด้วย